คุณกำลังเดินไปในเส้นทางที่คุณไม่ชอบ พอคุณไม่ชอบแต่คุณก็เดินไปในเส้นทางตรงนั้นทำให้การเดินทางของสิ่งที่คุณไม่ชอบเนี่ยทำให้จิตคุณตก เครียดไปวิตกกังวล ไปจมอยู่กับเรื่องไม่ดีหรือความรู้สึกแย่ๆโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ในการที่จะทำให้ ชีวิตของคุณความรู้สึกของคุณไปในทางที่ดี คุณอยากได้เรื่องดีๆ คุณก็ควรจะเปลี่ยนโฟกัสตัวเองให้ไปอยู่ในเรื่องดีๆ ในเรื่องที่คุณอยากได้ในเรื่องที่คุณต้องการ สิ่งนั้นจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็พบกับสิ่งที่ดีๆต่อไปนะคะ พยาบาลรักมองเห็นแล้วว่า ถ้าเรามาให้คุณค่าที่ ดีแล้วก็ให้คุณค่ากับประชาชนทั่วไปเนี่ยครูพยาบาลรักต้องออกมาจากระบบเท่านั้น ที่จะช่วยผู้คนเนี่ยไม่ใช่แค่ระดับอำเภอตำบลหรือว่าจังหวัดที่ครูพยาบาลรักอยู่นะคะครูพยาบาลรักเนี่ยสามารถให้ทั่วประเทศไทยที่เขามีปัญหาเพื่อช่วยเหลือเขา ตัวนี้มันมีคุณค่าสำหรับคนที่มาเรียนคอร์สรักษาตัวเองกับครูพยาบาลรัก ดีใจนะคะที่เขามาเพื่อเราจะได้ช่วยเหลือเขา เคยมีคนไข้โรคไตอยู่เคสหนึ่งนะคะ อันนี้เขามารักษาไตเขามีอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอมารักษาได้สามเดือนนะคะ เอ่อก็เป็นการแบบโคชชิ่งส่วนตัวนะคะ เป็นการรักษาโรคโดยที่แบบพูดคุยแล้วก็ คุยกันทางไอ้เฟซไลน์นะคะ พวกนี้ พอเราให้การรักษาเข้าไปไตเขาขึ้นมา สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นี่แบบดีใจมาก ดีใจแล้วคนไข้ก็มีความสุขที่จะดูแลแล้วก็ ดูแลตัวเองแล้วก็ รักษาตัวเองต่อนะคะ เพื่อจะให้เขาหายดีนี่เป็นความภาคภูมิใจ แล้วก็หลายๆเคสนะคะที่รักษาไปที่ช่วยเขาให้หายป่วย การให้คุณค่าแบบนี้มันเป็นการที่ครูพยาบาลรักเนี่ย มีความรักแล้วก็สนใจอยากทำมากกว่านะคะ สิ่งต่างๆที่ออกมาทำในปัจจุบันเนี่ยเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ให้เข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น ถ้าตราบใดที่เรายังทำงานประจำอยู่ อย่าคิดว่าเราจะช่วยเหลือผู้คนได้เพราะงานประจำ เราจะต้องแบบ คือทำอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวกับการช่วยคนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราออกมาแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยเหลือผู้คนได้มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากเป็นแสงสว่าง อยากช่วยเหลือผู้คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกโค้ชพวกครู หรือว่าเป็นคุณครูที่ทำงานประจำนะคะได้ หรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขพยาบาลนะคะ เรามีวิธีการนะคะ ที่ทำงานไม่ประจำทำเงินง่ายกว่าโดยคุณไม่ต้องใช้ทุนในการลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะคะ ขอให้มีขอให้คุณมีสื่อมีโซเชียลนะคะครูพยาบาลรักจะสอนแล้วก็ เทรนคุณ ให้เป็นคนใหม่ที่จะทำงานใหม่ๆแรกๆก็ทำควบคู่ไปกับงานประจำไปก่อนก็ได้นะคะถ้าคุณไม่สบายใจคุณก็ค่อยๆปรับไปพวกนี้ถ้างานมันอยู่ตัวเมื่อไหร่คุณก็ค่อยออกมาทำเป็นงานหลักๆได้นะคะการทำงานพวกนี้เราไม่ได้ใช้เงินที่จะต้องไปลงทุนไม่เหมือนการไปขายของหรือว่าไปซื้อของมาตุนไว้นะคะอันนี้ครูพยาบาลรักไม่เห็นด้วยเพราะครูพยาบาลรักออกมาเนี่ย ไม่จำเป็นว่าจะต้องหาทุนที่จะเอามาทำงานพวกนี้นะคะครูพยาบาลรักเชื่อว่าการทำแบบนี้ มันช่วยคนได้แล้วก็เดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลมันสามารถทำให้คุณทำเงินได้การที่เรารวยขึ้นเก่งขึ้นดีขึ้นเนี่ยมันก็หมายความว่าเราได้ช่วยเหลือผู้คนได้มากขึ้นนะคะเงินนี่เป็นแค่ คำตอบอย่างหนึ่งที่ให้มองเห็นในรูป อของเป็นตัวเงินที่มองเห็นชัดเจนเป็นรูปธรรมนะคะแต่ความรู้สึกยินดีความรู้สึกดีตัวเนี้ยมันเป็นอะไรที่ทำให้คุณแบบขยายการที่จะส่งต่อแล้วก็มอบแสงสว่างให้กับผู้คนได้มากกว่าแต่เงินเนี่ย มันเป็นตัวการันตีว่าถ้าคุณรวยขึ้นคุณสามารถช่วยคุณได้เยอะจากคนเห็นคุณค่าของการที่คุณส่งต่อส่งมอบความรู้แล้วก็ส่งมอบอคุณค่าให้กับผู้คนเนี่ย พอคุณรวยขึ้นก็หมายความว่าคุณได้ช่วยเหลือผู้คนได้มากขึ้นนะคะก็มาเป็นแสงสว่างร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งครูทั้งพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยสามารถทำงานพวกนี้ได้นะคะ อ่าก็อย่างแบบครูพยาบาลรักเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่แบบร่ำรวยมาก่อนหรือว่าไม่ได้เป็นคนที่แบบ อ่ามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านมาก่อนแต่เราสามารถทำได้โดยเราไม่ต้องใช้ทุนในการที่จะ ลงทุนซื้อสินค้ามาสต็อกไว้เหมือนงานบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมาเป็นแสงสว่างช่วยกันนะคะก็มาเรียนแบบ โคชชิ่งกันส่วนตัวนะคะกับครูพยาบาลรักได้นะคะก็จะสอนจนคุณเก่งนะคะตัวนี้ก็ใช้ระยะเวลาประมาณสองเดือนนะคะหนึ่งเดือนนี่ก็สามารถทำเงินได้แล้วนะคะพอสองเดือนเนี่ยคุณจะเก่งแล้วก็สามารถอันนี้แต่ว่า ก็จะมีการติดต่อพูดคุย ที่จะช่วยเหลือคุณห้าวิชานะคะ ในงานไม่ประจำทำเงินง่ายกว่านะคะเป็นคอร์สที่ครูพยาบาลรักอยากจะเอามาส่งมอบและก็ส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่หรือว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำหรือเป็นลูกจ้างนะคะที่อยากจะเอาวิชาพวกนี้ไปสอนผู้คนแล้วก็ไปส่งมอบส่งต่อช่วยกันนะคะเพื่อเป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนช่วยกันนะคะจะอยู่ด้วยกันประมาณสองเดือนนะคะเพื่อจะโคชชิ่งเพื่อจะสอนนะคะคอร์สเนี้ยครูพยาบาลรักเนี่ยตั้งใจจะส่งมอบห้าวิชาเนี้ยให้คุณไปทำเงินมันมีห้าวิชาที่จะสอนให้คุณเนี่ยทำเงินได้ใน คนที่ไม่จำเป็นจะต้องทำงานประจำนะคะสอนแล้วก็ส่งต่อผู้คนนะคะก็ทัก inbox มาได้นะคะชื่อ ห้าวิชางานไม่ประจำทำเงินง่ายกว่าเพื่อจะช่วยเหลือผู้คนราคาเต็มอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะครูพยาบาลรักให้ราคาพิเศษตอนนี้ณคลิปนี้นะคะให้ทัก inbox แล้วก็ ซี เอฟ มาได้เลยนะคะในราคา หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะเป็นราคาพิเศษที่จะช่วยเหลือแล้วก็ coaching คุณจนเก่งจนได้งานไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปลงทุนเยอะไม่ต้องไปแบบสต็อกสินค้าหรือคนที่อยากทำคลินิกทำอะไรครูพยาบาลรักก็สามารถสอนแล้วก็ส่งมอบนะคะในฐานะคนที่เป็นพยาบาลเนี่ย คุณสามารถจะทำคลินิกหรือว่าเปิดสถานบริการของคุณได้ครูพยาบาลรักเนี่ยมีประสบการณ์แล้วก็ ทำจนแบบเชี่ยวชาญแล้วก็ทำเป็นรายได้ที่ช่วยให้แบบ มีรายได้เข้ามาโดยที่เราไม่ต้องทำงานประจำเราก็อยู่ได้นะคะก็จะสอนคุณด้วยนะคะในห้าวิชาที่จะสอนคุณนะคะเป็นห้าวิชางานไม่ประจำทำเงินง่ายกว่าก็คือมันจะอยู่ในคอร์สนี้ที่จะช่วยคุณให้ไป ดูแลตัวเองโดยบางคนก็เบื่อจากงานประจำมามากก็คือทำแล้วมันเบื่อกับข้อมูลรายงานการทำ เขาเรียกอะไรอ่ะงานวิชาการงานอะไรถ้าคุณเบื่อมากๆแล้วเนี่ยคุณมาทำได้นะคะหรือจะเป็นพวกครูหรือว่าจะเป็นครูที่อยากทำเป็นคอร์สออนไลน์เป็นอะไรครูพยาบาลรักสามารถสอนแล้วก็แนะนำแล้วก็ทำให้คุณทำงานพวกนี้ได้นะคะทัก inbox มานะคะ ท้ายคลิปนี้ก็อยากจะส่งมอบแล้วก็ส่งต่อความรู้ดีๆแล้วก็ส่งต่อ แสงสว่างให้กับผู้คนทุกท่านนะคะมา เป็นทีมแสงสว่างประสบการณ์ที่ครูพยาบาลรักทำงานมากว่า ยี่สิบห้า ปีนะคะครูพยาบาลรักรู้มาสร้างคุณค่าเพื่อจะ coaching แล้วก็สอนคุณแล้วก็ ใส่ความเชื่อแล้วก็ใส่จิตวิญญาณเราใส่ mindset หรือความเชื่อให้กับคุณด้วยไม่ว่าจะเป็น หลักการทำถ้าคุณไม่มี mindset และไม่มีความเชื่อเพราะฉะนั้นครูพยาบาลรักเนี่ย ยินดีแล้วก็มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งอยากจะช่วยเหลือผู้คนเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ทัก inbox มาได้นะคะก็จะได้พูดคุยแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่อไปนะคะอ่า ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะถึงใครที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรก็ตามนะคะก็สามารถดูแลตัวเองได้แล้วก็ ติดตาม ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok หรือว่าเพจ Facebook ของครูพยาบาลรักก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะเกือบ สองหมื่น คนนะคะที่ติดตามเพจแล้วก็ TikTok แล้วก็ช่องทาง ไลน์ของครูพยาบาลรักมาต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจก็จะไม่ทำให้ทุกท่านได้ผิดหวังนะคะต่อไปก็จะเริ่มแบบ มาทำคอนเทนต์แล้วก็มาสอนผู้คนแล้วก็ให้ความรู้ดีๆกับผู้คนเพื่อจะเอาไปดูแลตัวเองเพื่อให้หายจากการเจ็บป่วยแล้วก็ดูแลตัวเองให้หายขาดจากโรคร้ายที่เป็นอ่าก็จะมาช่วยกันส่วนคนที่สนใจอยากมาเป็น ครูเป็นโค้ชแล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับผู้คนแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นต่อๆไปก็สามารถทักมาได้เพื่อจะเรียนรู้กับครูพยาบาลรักไปด้วยกันนะคะเราก็จะสอนให้คุณเนี่ยเอาวิชาพวกนี้ไปทำงานแล้วก็ออกจากงานประจำได้แน่นอนนะคะ คลิปท้ายคลิปนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย